สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำขนมปังหน้าหมู ทานกับน้ำอาจาดนะคะ เดี๋ยววิธีทำนะคะ ก็จะมี หมูสับนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ เอ้ยไข่เป็ดสองฟองนะคะ แตงฟาหั่นสไลด์นะคะ ครึ่งลูกนะคะหัวหอมแดงนะคะสองหัวนะคะซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ผักชีหั่นเป็นใบๆนะคะเดี๋ยวเป็นใบๆนะคะแครอทนะคะสองช้อนโต๊ะหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ รสดีนะคะเอ้ยซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ ผงผงรสดีนะคะ สองช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวครัวไทยจะบอกวิธีทำน้ำอาจาดนะคะ ทำน้ำอาจาดก่อนนะคะ เปิดไฟเลยนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะร้อยมิลลิกรัมนะคะ ทำน้ำอาจาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไป จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เค็มๆนิดหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวพูดให้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเกลือหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวครัวไทยไปหยิบเกลือก่อนนะลืมเกลือค่ะ อันนี้ทำน้ำอาจาดนะคะ ทำน้ำอาจาดก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ ที่น้ำอาจาดนะคะใส่ไปค่ะ เคี่ยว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 นะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยค่ะ เคี่ยวน้ำอาจาดนะคะ ทำน้ำอาจาดแล้วพักทิ้งไว้เลยค่ะ จะมีรสชาติ เค็มเปรี้ยวหวานสามรสนะคะ เคี่ยวประมาณสักสิบนาทีค่ะให้ เหนียวนิดๆนึงนะคะให้น้ำตาลทรายกับเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูเหนียวหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะโรยใส่นี่ลงไปเลย ระหว่างเคี่ยวก็ตี ไข่นะคะ ตีไข่สองฟองเลยค่ะ ตีไข่ลงไปสองฟองนะคะ เอาไว้ต่างหากนะคะ เอาไว้คลุกกับหน้าหมูนะคะไข่ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่น้ำอาจาดนะคะ นี้ระหว่างเคี่ยวน้ำอาจาดก็ ตีไข่นะคะใส่ลงไปสองฟองค่ะ แล้วก็ เอา หมูสับใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ มะตีลงไปเลยค่ะจะมีเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปทากับขนมปังหน้าหมูค่ะ เออก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมี มีไอ้ขนมปังนะคะ โทษนะคะ ปิดไฟค่ะแรงไป ก็มีขนมปังนะคะขนมปังชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็หั่นเป็น เอาเอาข้างๆออกนะคะสีน้ำตาลออกนะคะแล้วก็หั่นเป็นอย่างนี้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะอันนี้ขนมปังหน้าหมูนะคะเมื่อกี้ครัวไทยลืมบอกนะคะ เป็นลักษณะแผ่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นอย่างนี้แล้วก็เอามาจัดใส่จานด้วยนี้เนี่ยอย่างนี้นะคะเดี๋ยวทาแล้วก็ทอดนะคะแบบนี้นะคะลักษณะอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ครัวไทยลืมบอกเรื่องขนมปังค่ะ ก็เดี๋ยวก็ทาอันนี้ตีเสร็จแล้วนะคะก็ ขอโทษนะคะไปไปมามาอันนี้ก็จะตีเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่แครอทลงไปด้วยค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปทาในขนมปังแล้วก็ทอดนะคะเมื่อกี้ทำน้ำอาจาดเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นนิดนึง อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปทากับขนมปัง แล้วก็ ทอดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไข่ ไข่มาหนึ่งลูกนะคะเอาไว้ชุบนะคะอีกหนึ่งฟองนะคะตัวไทยเอามาจากตู้เย็นนะคะ เอาไว้ชุบ ตีแล้วนะคะตี แล้วเดี๋ยวเอาไว้ชุบ ชุบขนมปังตอนทานะคะ อันนี้ก็น้ำอาจาดเสร็จแล้วนะคะ น้ำอาจาดเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ พักให้เย็นหน่อยนะคะแล้วก็อันนี้ก็ใส่ขนมปังลงไปเลยค่ะ ทาขนมปังเลยนะคะ ใช้ช้อนทาขนมปังนะคะแล้วก็เอาที่เราปรุงไว้ค่ะทาลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชุบนะคะชุบทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ขนมปังหน้าหมูนะคะ ก็เดี๋ยวชุบไข่ทอดอีกทีก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ น้ำอาจาดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็โรยด้วยแตงฟากับ หัวหอมแดงนะคะ พักให้ไว้ให้เย็นสักนิดนึงค่ะ ขนมปังหน้าหมูน่าทานมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปชุบไข่นะคะแล้วก็ ใส่ ใส่ผักชีหน่อยค่ะโรยหน้า เขาเรียกขนมปังหน้าหมูค่ะ เอาไปเป็นอาหารว่างไว้ทานตอน อาหารว่างนะคะ ไว้ทานเล่นๆค่ะ ก็ใส่ผักชีลงไปโรยหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปทอดนะคะ เขาเรียกขนมปังหน้าหมูค่ะ บ้านครัวไทยก็อยู่ไกลตลาดหน่อยนะคะไม่เลยไม่ยังไม่ได้ซื้อถุงมือค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชุบไข่ก็ทอดเลยนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จขนมปังหน้าหมูนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปชุบแล้วก็ทอดนะคะ ก็ขั้นตอนไม่ยากค่ะก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปชุบชุบแล้วก็ทอดแล้วก็ทานเสร็จแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ ทานง่ายๆค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะให้ดูนะคะ อย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็ชุบไข่เลยค่ะชุบไข่แล้วก็ทอด ลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็จัดสวยใส่จานให้สวยงามอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาไปทอดนะคะ เราก็เอาไปทอดนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาไปทอดมานี่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปทอดเวียนหัวนิดนึงนะคะครัวไทย อยู่ไม่นิ่งอะลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปชุบแป้งทอดค่ะ เอ้ยไปชุบเอ้ไข่ทอดขอโทษค่ะขอพูดผิดค่ะ ก็เดี๋ยวตั้งใส่น้ำมันเลยนะคะ ไฟสัก ร้อยหกสิบก็พอค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ทอดลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันท่วมพอประมาณนะคะแล้วเดี๋ยวก็ชุบไข่เลยค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ชุบไข่ทอดเลยนะคะ ขอโทษนะครัวไทยก็ใช้มือนิดนึงค่ะ พอน้ำมันร้อนๆนะคะไฟทอดไฟกลางนะคะแล้วก็ถึงไฟร้อนนะคะ ให้น้ำมันท่วมนะคะ ให้ให้น้ำมันท่วมนะคะ เขาเรียกขนมปังหน้าหมูค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วน่าทานมากเลยค่ะ ขอโทษนะคะครัวไทยใช้มือนิดนึงค่ะ เพราะว่าครัวไทยไม่ได้ซื้อถุงมือเลยค่ะเพราะว่า ไกลจากตลาดมากเลย น่าทานมากเลยนะคะ ขนมปังหน้าหมูค่ะ ครัวไทยสมัยครัวไทยเรียน อาจารย์สอนนะคะ เสร็จ กำลังทอดอยู่นะคะใกล้เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะขนมปังหน้าหมู ทอดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมปังหน้าหมูก็ทอดก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ อย่างนี้นะคะขนมปังหน้าหมู ทอดนะคะ เอาไว้ทาทานเป็นอาหารว่างนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะแล้วก็ทานที่น้ำอาจารย์นี่น้ำอาจารย์ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำอาจารย์เสร็จแล้วก็ใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ น้ำกาดอากาศ น้ำอากาศเย็นแล้วนะคะแล้วก็ใส่ หัวหอมลงไปเลยค่ะ ตอนนี้คือเขาเรียกน้ำอาจาดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้ำอาจาด ใส่ผักชีโรยไปนิดนะคะน่าทานมากเลยค่ะ น้ำอาจาดเสร็จแล้วค่ะ ทานกับขนมปังหน้าหมูนะคะ ก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังหน้าหมู น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะขนมปังหน้าหมูน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ตักเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะแค่ตักใส่จานอย่างเดียวก็สวยงามแล้วค่ะ ขนมปัง หน้าหมูนะคะของครัวไทย น่าทานมากเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาน้ำอาจาดวางไว้ตรงกลาง ก็ใส่ หน้าหมูลงไปนะคะ น่าทานมากเลยค่ะขนมปังหน้าหมู เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำขนมปังหน้าหมูเสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยทานกับน้ำอาจาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทานกับน้ำอาจาดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังหน้าหมู เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมปังหน้าหมู ทานกับน้ำอาจาดนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะขนมปังหน้าหมูทานกับน้ำอาจาดค่ะ น่าทานมากเลยนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมปังหน้าหมูค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมปังหน้าหมูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ทานกับน้ำอาจาดค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ทานกับน้ำอาจาดลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ขนมปังหน้าหมูทานกับน้ำอาจาด อาหารกลางวันนะคะ อาหารว่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำขนมปังหน้าหมูทานกับน้ำอาจาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ